ให้มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วค่ะทุกคน สิ่งนี้คือลิปคอลเลกชันใหม่ของ supershades นะคะ Toffee Twist Lip Matte เราจะถือให้ยากกันไหม Toffee Twist Lip Matte นะคะ นี่ก็คือ เจ็ด สีนะคะ มีเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไล่ตามนี้เลย swatch ปากกัน เบอร์หนึ่งค่ะ Honey Mousse เป็นสีน้ำตาลนูดอมชมพู เป็นสีโทน neutral นะคะ เฮ้ย สีปากธรรมชาติเลยนี่ อืม เป็น matte ที่ทาง่ายมากทุกคน ตอนบอกว่าเป็นลิป matte อะคิดว่าจะเป็น matte แบบเนื้อหนักๆสีนี้สามผ่าน อันนี้เธอลองทาเยอะๆให้ดูนะคะ ปากธรรมชาติ น่ารักอ่ะเขาทาง่ายจริง matte ที่ลื่นๆทำให้เวลาที่เราทาลงปากอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายมากๆปาดไปได้เลยอะเกลี่ยง่ายมากนี่เราทารอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ก็ยังไม่รู้สึกหนาปากเลยนะคะ อืมเลิศอ่ะ supershades เบอร์ศูนย์สอง Lady Cream ค่ะ เป็นสีชมพูลิ้นกระต่าย อืมเออน่ารักอ่ะ อันนี้เป็นสีแบบ cool tone นะคะ เอามือเกลี่ยได้เลยอ่ะ ไม่ต้องใช้แปรงก็ได้ มันไม่ตกร่องไม่แห้ง แล้วมันเบาสบายปากมาก อยากบอกว่าตอนนี้ทำ swatch ตอนฝนกำลังจะตกอีกแล้ว แสงในคลิปนี้มันน่าจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานิดนึงนะคะทุกคน น่ารักอะทุกคนวันนี้เบอร์ศูนย์สาม Candy Crush เป็นชมพูกุหลาบอมน้ำตาลนะคะ อืมเขาทำมาแต่สีโทนที่เราชอบอะเอาจริงๆ สี neutral tone อีกหนึ่งสีนะคะ ที่เราว่าทาง่ายมากๆเลยทุกคน ติดตุ่นตุ่นหม่นหม่นมิ้วมิ้ว happy เบอร์สี่ค่ะ Mama Rose เป็นสีแดงอมส้มเกรปฟรุตสดใสขึ้นมาเลยค่ะ สดใสสุดในทั้งหมดสี่สีที่ทามา ใครอยากเติมความสดใสให้ชีวิต สีนี้ตอบโจทย์มากค่ะอยู่ๆก็เป็นคนสดใสขึ้นมาเลยค่ะ แสงหมองหม่นเพราะฝนจะตก สีนี้ยังทำให้มันสดใสขึ้นมาได้อะสดใสมากเลยจริงโอ้โหตอนนี้ก็คือแบบดูแบบฮ่าคุณ PILIN พร้อมพบปะผู้คนแล้วค่ะ เป็นคุณ PILIN ที่สดใสมากๆแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าทาสี Mama Rose นะคะ เนี่ยแล้วมันเป็น matte ที่พอเซ็ตตัวแล้วอ่ะมันไม่ตกร่องทุกคนปะอืม อืม อืม เบอร์ศูนย์ห้าเมาไวค่ะ เมาไวนะทุกคนไม่ได้เมาแบบเมาอ๋อนี่เลย สีที่คนดูคุณ PILIN จะเดาได้ว่าคุณ PILIN จะชอบเออคนชอบลิปโทนสีพลัมมากเลยทุกคน นี่แหละ สีที่คุณ PILIN จะหยิบมาใช้บ่อยๆแน่นอน มันเป็นสีพลัมที่ถูกต้อง ม่วงพลัมที่ตุ่นตุ่นถูกต้องมาก เบอร์หก Pecan Toast อันนี้เป็นสี warm tone น้ำตาล เป็นสีน้ำตาลอมส้มอิฐนะคะ คือเขาเป็น matte ที่ทาง่ายมากเลยทุกคน รู้สึกว่าทาไปแบบไม่ต้องตั้งใจทามันก็ออกมาสวยอ่ะ เนี่ย สวย เอานิ้วเกี่ยได้เลยเกี่ยเกี่ยเกี่ยนี่อืมได้ลุคแบบติด dark ลึกลับสุดๆ เพิ่งเห็นตัวเองในกระจก so very dark เป็นน้ำตาลที่สะใจมาก ๆ สีสุดท้ายค่ะเบอร์เจ็ดสี Raspberry เป็นสีแดงก่ำเบอร์รี่ อันนี้แพรว่าแพรต้องชอบแน่นอน สุดจะ dark ไปเลยทุกคน แพ้ทางลิปสีเข้มสี dark จึ้งแซ่บ layer เดียวอยู่เลยปะเนี่ย อือหือ Supershades คอลเลคชันนี้ทำถึงมาก อือหือมือหนักไปนิดนึงค่ะ เฮ้ยแต่สีสะใจมากค่ะ อืม อืม สะใจ supershades สุดยอด สีนี้ถูกต้อง ทุกคนเห็นปะว่าหน้าเปิดไฟมาเลยบูมแบบบูมต่อให้ทุกคนแต่งหน้าส่วนอื่นมาน้อยยังไงก็ตาม ทุกคนเติมสีแดงนี้เข้าไป จบ happy อ่ะฟินอ่ะขนาดที่เป็นสีเข้มขนาดเนี้ยเอาเลยเอาแค่นิ้วเกลี่ยมันก็อยู่เลยอ่ะ มันไม่เป็นขอบไม่เป็นคราบอะไรทั้งนั้นปรบมือให้ supershades ปรบมือให้สองข้างสำหรับใครที่อยากได้ supershades Toffy Twist อันนี้นะคะแพรก็ติดตะกร้าไว้ที่ตรงนี้แล้วค่ะ กดดูได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย